สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V1 โดยได้โพสต์ข้อความว่า ที่เขาว่ากัน สันดอนขุดง่ายแต่สันดานขุดยาก มันใช่จริงๆ พวก FC เลิกเป็นฝ่ายกันได้แล้ว จำเลยพูดในไลฟ์สดเมื่อเช้า ช่วงนี้ลุงจะสวดมนต์แผ่เมตตาใหญ่ ตอนเช้าจะทำวัดเช้าทุกวัน ถ้าอยู่ที่บ้าน แผ่เมตตาให้เปรตสัมภเวสีให้ไปเกิด จะได้ไม่มาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน สันดานแบบนี้บ่งบอก จิตใจนิ่งไม่เป็น ร้อนอยู่ข้างในตลอดเวลา ดูไปดูมา คล้ายพระรูปหนึ่งที่ชอบแซะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า นึกว่าทำคีโม คิดเหมือนกันครับ เสียดายน้ำที่กวดค่ะ คุณสัน เอาไว้กวดให้หมาให้แมว ที่ตายดีกว่าค่ะ FC เขาชอบแบบนั้น ก็ปล่อยให้เป็นฝ่ายต่อไปดีแล้วค่ะ เดี๋ยวหญ้าจะขึ้นรก เรื่องจริงนะดิ เลยแถไปไม่ถูกยอมยกธง แผ่เมตตาให้กับตัวเองเถอะ แผ่เมตตาให้ตัวเองก่อนเถอะพ่อคุณ ส่วนทางด้านของลาเต้ หลังจากที่สื่อใหญ่อย่างช่อง8ได้นำเสนอข่าวที่คลิปเสียงของตนกับนายเชพล เพราะตนนั้นได้ออกมายอมรับว่าเป็นเสียงของนายเชพลจริง และเป็นการสมรู้ร่วมคิดกัน และช่อง8ก็ได้นำเสนอข่าว ทำให้นางลาเต้ไม่พอใจอย่างหนัก ออกมาด่าสื่อช่อง8คุณตุ๋ย ทางด้านของกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน ก็เลยหยิบยกเอาคลิปที่นางลาเต้ด่าผู้สื่อข่าวช่อง8โดยป้าบุหลันได้โพสต์ข้อความบอกว่า อ้าว ไหนจงใจปล่อยคลิป อยากให้ลุงวินเนอร์คลายเครียด หลอกด่าสื่อไง ช่อง8คุณต่วย เขาช่วยอนุเคราะห์ให้ดังสมใจแล้ว ด่าเขาทำไมล่ะลาเต้ ใหญ่มาก ใหญ่โตมาก ก็เอาทันพี่ ทันแม่ ปิดช่อง8เลยสิ ทำไม่ได้นี่ กลายเป็นแรดตกมันเลยนะ ลาเต้ ลาเต้ ทาเรม ทาเรม
แต่ทำไมพิธีกรน่ะ สันดานแย่อย่างนี้คะ ทำไมพิธีกรไม่สืบเสาะหาเรื่องว่ามันจริงไหมมันใช่หรือเปล่า การจะนำเสนอออกไปมันเป็นข่าวเท็จหรือข่าวปลอมมึงมาโยงใส่หากันแบบนี้ความบรรลัยจะไปหามึงไอ้ตุ๋ย จะไม่สนค่ะจะล่อไม่ล่อกูก็พร้อมชนทั้งงานนี้อ่ะ กูพร้อมชนแน่ แล้วพวกมึงเนี่ยจะรู้ว่าฤทธิ์กูคือใคร ไอ้สัตว์ นี่เหรอคะประเทศไทย มีคนสังคมเหี้ยๆอย่างนี้ไปนั่งอ่านข่าวเหรอคะ น่าสงสารเยาวชนของไทยแลนด์นะคะ กูเล่นแน่ พูดแล้วโมโหมาก
ชายเนี่ยซึ่งใช้นามแฝงว่าลุงวินเนอร์ส่วนต้นสายเป็นเสียงผู้หญิงใช้นามแฝงว่ามาดามมีการพูดถึงตอนที่
มันทำได้ไงอ่ะมันทำได้ไงอ่ะ มึงไม่ต้องใช้นามแฝงกูชื่อมาดามไอ้ตุ๋ย
นี้ครับ
อีแนน008อีสัตว์พรุ่งนี้มึงไม่ได้อยู่ดีแน่ หรือไอ้โจ้34นี่คืออีแนน008ใช่ไหมที่มันส่งข่าว พรุ่งนี้มึงเจอความบรรลัยแน่อีสัตว์ อีหมู มึงนี่เลวจริงๆนะมึงหากินกับแบบนี้เลยเหรอ มึงหากินกับข่าวเน่าๆมึงหากินกับแบบนี้เลยเหรอ นี่เหรอผู้ประกาศข่าวชั้นเยี่ยมในประเทศไทย
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า หายเมาแล้วลบไม่ทันนะเต อีฉันดูดไว้หมดแล้ว เดี๋ยวนะ แกชื่ออีเกตไม่ใช่มาดาม พวกเราก็พร้อมชนนะเกต สงสัยเมาแล้วคัง งานศพพ่อก็ไม่ไป เพราะไม่กล้าออกมากลัวโดนจับ พรุ่งนี้ช่อง8ถูมือเลย มีเรื่องให้เล่นแล้ว จัดเลยป้ามันอวดเก่งดีนักแค่คำพูดก็ไม่อยากได้ยินทนฟังให้จบ เพื่ออยากรู้ว่ามันจะเผยความโง่อะไรของมันออกมาบ้าง ขนาดห่อ นางยังสั่งมารับทนายกับพลได้เลย แล้วทำไมจะปิดช่อง8ไม่ได้ล่ะใช่ไหมคะนางเกต ฟาดงวงฟาดงา รอดูว่าเกตจะปิดช่อง8ไหมเชียร์เกตนะ สงสารตัวเองก่อนนะ คนอื่นเขาโอเคดี ดูแล้วคนที่อวยฝั่งผู้ต้องหาไม่ครบบาทกันสักคน ระวังพิษบูล มันกัดไม่ปล่อยนะ ยิ่งดินยิ่งกัดนะ ป้าบุหลันตระกูลของมาดำเคยมีบุญคุณกับประเทศนี้นะคะ ทหารตะหนวดยังเกรงใจ ลุงวอแหวนเคยบอกไว้ ผมกลัวผู้หญิงคนนี้จังครับ สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสันดานจริงๆใหญ่คับฟ้าจริงๆต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ใหญ่คับคุก ทองแท้ต้องออกหน้ามาชนช่อง8ไปเลยเชียร์สุดริมทิ่มประตู สู้ๆลุงวินเนอร์อมรินทร์ให้เปลี่ยนชื่อจากพุดเดิ้ลเป็นพิกบูลเพราะเวลากัดกัดไม่ปล่อยนะพิกบูล หนักแล้วนะนางนี่เกินเยียวยา พลเอ๋ยคบเพื่อนเป็นผู้หญิงดีมีการศึกษา ก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเสมอๆนะ นางงามทั้งกิริยาและวาจา หาที่เปรียบไม่ได้ ลุงวินเนอร์จะรับไหวไหมเนี่ย มีมิตรช่วยเหลือสร้างศัตรูรอบด้านแบบนี้ คนโรคจิตไปหลงเชื่อคนโรคจิต ยิ่งแก้ก็ยิ่งพัน เพื่อนยูทูบเบอร์หญิงคนสนิทของลุงป้าคนดังแห่งประเทศกกอกสติแตกอีกรายแล้วนี่คงเป็นหัวข้อข่าวให้พวก FC สาวกโง่ได้แห่กันไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้นางเกต มาดามดากดำและลุงพอผ่านป้าตอเต่ารัวๆคนมันร้อนลุ่มต้องหาที่ลงด้วยการด่าหยาบคายตามสันดานทำไมไม่ปล่อยวางสบางทบทวนตัวเองสวดมนต์จะเป็นคนดีจิตใจสูงมิใช่หรือ คุณนาคีเมียนาคาในอดีตชาติ ท่องว่าเกิดในตระกูลผู้ดีเก่าเป็นหญิงสูงศักดิ์ให้คนเรียกขานมาดามมาดาม ด่ากาดผู้สื่อข่าวช่อง8โหใหญ่มากเลยลองเอาคลิปนี้ส่งช่อง8อีกทีสิว่า นางเกตมันจะทำอะไรเขา เอาเก่งอีกแล้วก็เอาสิครับ รออะไรดิ้นเลยเรื่องจริงไหมล่ะฮ่าฮ่า ตกลงใครปล่อยแล้วมันปล่อยทำไมแต่ก็สมน้ำหน้าของไอ้พวย อยากให้มันไปทำนักข่าวจะได้โดนจับฮ่าฮ่า หางานตลอดเลยเว้ยช่องเดียวไม่พอเพิ่มอีกช่องเพิ่มศึกให้ตีรอบด้านเลยมึง ช่อง8ช่อง34ออกข่าวอยู่ มาดามดังแล้วนะจ๊ะ จะโมโหทำไมตัวเองโพสเองนะคลิปนี้อ่ะ ทำไมกล้าด่าเขา ทั้งทั้งที่ตัวเองก็ก่อขึ้นเองทั้งนั้นเล่นใหญ่เลยนะมึงนางเกต เราว่าตาพลจะติดคุก ไม่มีที่ยืนก็เพราะนางหมาดำนี่ล่ะ หลายเรื่องล่ะ เรื่องทนายก็ด่าแซะทุกวันจนทนายท่านถอนตัว ตาพลเคว้งคว้างคลิปเก่าด่าสื่อนานเป็นแรมปีก็เผือกมาเผยแพร่ยามหน้าลิ้ว หน้าสิวหน้าขวาน ล่าสุดตาชาญออกมาไก่เกลี่ยสงบศึกครอบครัว ก็เผือกมาด่าตาชาญอีกถ้าตาพลคิดไม่ได้ ว่าคนคนนี้หวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าก็เกินคำว่าโง่ล่ะ มีพี่เลี้ยงดีก็เปิดหน้าชนเลยจะหนีหัวซุกหัวซุนทำไม เก่งแต่ปากหมาวอ นางโมโหมากเพราะเขาเอาความจริงมาเสนอข่าวเก่งทุกเรื่อง ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกกอกชีวิตกำลังดิ่งลงเหวเพราะมาดามผู้สูงศักดิ์ที่บอกรักนักหนาปกป้องหรือทำลาย